โอเค วันนี้นะครับผมจะมาทอดไข่กินเฉยๆแต่ในใจก็เอะใจว่าเอ๊ะไข่มันเปลือกสวยๆเนาะก็เลยลองตอกดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไข่เนี่ยมันปลอมหรือมันจริง นี่ไข่ปกติเลยนะดู ปกติ ซื้อมาจากร้านใกล้ๆบ้านนี่นะครับก็เป็นร้านที่เราซื้อกันประจำแต่ว่าดูนะ นี่ตอกไข่จริงๆของจริง ดูตอกมาปุ๊บ ก็ เหมือนไข่ปกติเลยนะครับ เห็นไหมไข่แดงไข่ขาว
อัน นี้ 3 2 2 นะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองไม่เห็นก็คือปกติมันจะมีข้อต่อที่มันเป็นเหมือนเส้นเลือดแต่อันนี้มันมีขาวๆก็ไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่ามี แต่ผมลองมาเสิร์ชหาด้วยอินเทอร์เน็ตอย่างแรกผมเอะใจว่าเอ๊ะเปลือกไข่ที่เมื่อกี้ตอกเนี่ย ดูนะครับเปลือกไข่ที่เมื่อกี้ตอกเนี่ยมันรู้สึกว่าเปลือกมันหนากว่าปกติ แล้วจับใยมันเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นพลาสติกอยู่ข้างใน ก็เลยลองเอาลอกดู ดูนะครับมันสามารถลอกออกมาเป็นแผ่นๆออกมาได้เลย โดยที่ใยข้างในเนี่ย
ไม่ขาย
ไม่ขาดเป็นหนาๆเลย นี่นะครับสามารถลอกออกมาได้ เนี่ยสามารถลอกแบบนี้ออกมาได้ แล้วดูนะครับผมก็เลยลองหาดูในอินเทอร์เน็ตมีคนบอกว่า ไข่ปลอมเนี่ย ตอกทิ้งเอาไว้ประมาณ3ชั่วโมงแล้วสีมันจะเริ่มแยก มันจะเป็นสีนะครับเป็นแป้ง แต่เขาบอกว่าชัดเจนง่ายๆก็คือลองจับไข่แดงดู ว่าถ้าดึงไข่แดงขึ้นมามันสามารถหิ้วได้ขึ้นมาเป็นถุงเลย เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ เอาช้อนไข่ธรรมดาปกติจับดูก็เหมือนเนื้อไข่ธรรมดานะครับ ดูนะตรงนี้ก็เป็นหิ้วเป็นไข่แดงปกติมันก็มือหนักๆอย่างผมก็คงทำไข่แตกไปแล้ว แต่ตรงนี้ผมหาขั้วนะครับมันจะมีขั้วของมันอยู่หน่อยนึง น่าจะอยู่ แถวๆตรงนี้เนี่ยพอมองเห็นได้ตรงเปลือกมันเนี่ยผมไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นใยๆนิดนึงแล้วดูนะ เดี๋ยวกันผมหาขั้วมันไม่เจอ ดูนะ เห็นไปได้ครับไข่ไก่เปลือกเหนียวขนาดนี้เลย
หาแสง
ดูนะครับหิ้วขึ้นมาได้เป็นถุงเลย นี่เหรอไข่แดงไข่ไก่จริงเป็นไปไม่ได้นะครับหิ้วเป็นถุงได้เลยไม่ได้หลอกของจริงเลย แล้วลองมาดู พอทอดออกมานะครับไข่เนี่ยผมตอกมาแล้ว2ฟอง อันนี้คือเจียวมาแล้วตอนแรกกำลังจะกินเลย ดูนะครับพอหยิบเนื้อขึ้นมามันก็เป็นเนื้อไข่ธรรมดาแต่พอบี้บี้ไป เนื้อมันก็จะเละๆเละๆผิดปกติ นะครับเห็นนะมันจะคล้ายๆเป็นขี้ไข่อะตัวเนื้อมันจะคล้ายๆเป็นขี้ไข่ แล้วก็ดูนะครับเปลือกมันเนี่ยพอลอกออกมามันเป็นถุงเลยดู เนื้อมันจะหนาๆแล้วก็ลูกนี้นะครับ บังเอิญว่าซื้อมาแล้วมันเป็นหน้าตาอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นสีที่เขาพ่นแล้วมันลอกหรือเปล่าแต่ว่าเปลือกเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างแล้วดูนี่นะครับ
เวลา ทอดติดกระทะ
นี่ตามมานี่นะเมื่อกี้เราเอามาจากตรงนี้กระทะ ไข่ใบเมื่อกี้นะครับผมทอดแล้วมันติดกระทะพอดีผมไม่ได้ลงน้ำมัน แต่ดูนะพอทอดออกมา ตัวเนื้อมันเนี่ย ดูเหมือนยางเลย ทอดเสร็จปุ๊บนะครับเหมือนยางเลย เนี่ยตัวเนื้อไข่มันนะครับพอเวลาถูกทอดมา โอเค เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไข่นี้มันจริงหรือปลอมแต่เดี๋ยว
ดึง
ต้องเอาไปทดสอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองไปถามร้านไข่เขาดูนะครับเดี๋ยวจะไปต่อให้เขาดู
เนี่ยดึง
โอเค
เนี่ยดึงมัน
นี่ลองดูใบนี้ยกตัวอย่าง นี่นะครับ เนี่ยลอกออกมาได้เป็นชิ้นเลยดู ระวังกันให้ดีนะครับปัจจุบันนี้อยู่กันยากในประเทศไทย ระวังไข่ปลอมด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ